สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับพาทุกท่านมาที่วัดป่าไผ่ เจริญสมณกิจนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหนองกี่ ตำบลยาง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับ ในด้านการให้โชค ให้ลาภแก่ผู้ที่เคารพนับถือในปู่พญานาค ที่ตั้งวัดห่างจากตัวเมืองกันทรารมนะครับประมาณ 4 กิโลเมตร ถนนหนทางไปมาสะดวกครับ วัดป่าไผ่เจริญสมณกิจตั้งอยู่ในบริเวณป่าช้าของบ้านหนองกี่ แวดล้อมไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ ร่มรื่นน่าอยู่ ด้านทิศเหนือของวัดติดกับหนองยาง ซึ่งเป็นหนองน้ำตามธรรมชาติ และมีเจ้าปู่หนองยางคอยปกปักรักษาผืนน้ำผืนป่าในบริเวณนี้ตามความเชื่อของคนในท้องถิ่นนะครับ วัดแห่งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวัดที่ตั้งขึ้นใหม่ แต่ก็เป็นสถานที่ที่คนรู้จักทั้งใกล้และไกลนะครับ และก็ได้เดินทางมาเยี่ยมชมกันไม่เคยขาดสายเลยทีเดียวล่ะ สถานที่สำคัญของวัดประกอบไปด้วย 1. พระพุทธรูปปรางจักรพรรดิ ประดิษฐานที่พระวิหาร ซึ่งปัจจุบันพระวิหารกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ สถานที่สำคัญอันที่สอง เป็นปู่พญานาคทั้ง3ตัวซึ่งประกอบไปด้วย 1. พระยาสิริกันธรานาคราช ซึ่งเป็นนาคตัวใหญ่ที่สุดที่ขดตัวอยู่เหนือหนองน้ำและโขดหิน 2. พญามหานินนาคราช ซึ่งเป็นนาคราชที่มีลักษณะเป็นสีเขียว 3. พญาเพชรนาคราช ซึ่งเป็นนาคราชที่มีลักษณะเป็นสีทอง พญานาคทั้งสามตัว ต่างก็มีฤทธิเดชที่แตกต่างกันไปตามความเชื่อของคนในท้องถิ่น ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยว และผู้มีจิตศรัทธา แวะมาเยี่ยมชมสักการะขอพรจากปู่พญานาคทั้งสามตัว ไม่เว้นในแต่ละวัน เล่ากันว่า ปู่พญานาคทั้งสามตัว จะดลบันดาลโชคลาภให้แก่ผู้มาบนบานศาลกล่าว ให้ประสบ ผลตามความปรารถนา เช่น ตำแหน่ง หน้าที่การงาน การค้าขายเจริญรุ่งเรืองเป็นต้น บ่อยครั้งที่เข้ามาในวัดแล้วจะพบเห็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จในการอธิษฐานจิต ในการบนบานศาลกล่าว มาถวายเครื่องสักการะ และรำถวายปู่พญานาค ส่วนท่านที่มาอธิษฐานจิตกับหลวงพ่อพระมหาจักรพรรดิในพระวิหาร เมื่ออธิษฐานจิตประสบผลสำเร็จแล้ว ก็มักจะกลับมาถวายสังฆทานและสวดมนต์ถวายครับ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชม ตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้น เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใด นั้นก็คือ พระพุทธองค์ท่านทรงสอนให้ทุกคน ตั้งมั่นอยู่ในคุณความดี มีศีลธรรมมาดีงาม ละเว้นการทำความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส นี่คือหัวใจของพุทธศาสนาครับ